เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะวันนี้นะฮะเราก็มาตามติดประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะฮะในบ้านเมืองของเราอีกเช่นเคยนะฮะจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มันอยู่กับเรามาช้านานแล้วเพียงแต่ว่ายุคโซเชียลอ่ะมันมาไงคือช่วงนี้อะไรก็เป็นข่าวง่ายทุกคนคือรู้หมดพฤติกรรมพวกนี้นะฮะในอดีตใช่ว่าจะไม่มีนะมันมีแต่แค่มันไม่ได้ตกเป็นข่าวไง มันคือเรื่องอะไรมันคือเรื่องของการข่มขืนนะฮะล่าสุดเลยฮะกระทู้นี้ฮะเด็กป .6 ฮะข่มขืนเด็กป .5 เช็ดเป็ดยังประถมอยู่เลยนะเด็กป .5 ไปฟ้องครูนะครับไปแจ้งผอ. บอกไม่ให้บอกผู้ปกครองแล้วก็บอกเด็กว่าแค่นี้ไม่ท้องหรอกโอ้พระเจ้ามันยังไม่จบแค่นี้คือมันก็แบบหูดราม่ากระจายเต็มอินเทอร์เน็ตเลยฮะแล้วมันก็ตามมาด้วยกระทู้นี้ฮะแม่เด็กป .5 ครับงงฮะงงอะไรก่อนงงบอกว่าเคลียร์กับฝั่งผู้ปกครองเด็กป .6 แล้วนะฮะไกล่เกลี่ยกันชดเชย10,000ไม่ทราบว่าตกเป็นข่าวได้ยังไงตัวเองยังไม่ได้ไปแจ้งความยังไม่ตรวจร่างกายเลยพี่ควรตกใจอะไรก่อนดีนะฮะระหว่างเด็กประถมข่มขืนกันหรือว่าผอ.โรงเรียนนี้นะฮะหรือว่าผู้ปกครองของเด็กป .5 โอ้ปวดหัวเลยไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ช่างมันนะครับอันนี้น้องๆก็ตามข่าวกันเองนะว่าเขาจะไกล่เกลี่ยอะไรยังไงแต่วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับคนที่โดนข่มขืนครับแต่ว่าจะให้คำแนะนำในมุมการแพทย์ไม่ใช่แบบว่าสอนว่าเอ้ยโดนข่มขืนแล้วจะต้องแบบตั้งท่า แล้วก็ ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหรือว่าสเปรย์พริกไทยไม่ได้จะสอนมุมนั้นนะฮะมุมนั้นรอไปหาวิธีกันเอาเองนะแต่พี่หมอพูดในมุมการแพทย์คือหมายถึงการข่มขืนสำเร็จเป็นเรียบร้อยแล้วเราต้องทำยังไง อันดับแรกเลยนะฮะเขาก็แนะนำว่าเราควรตั้งสติแน่นอนครับเวลาเราโดนข่มขืนมาต้องตั้งสติก่อนเลยแล้วก็อย่างน้อยถ้าเราเป็นเยาวชนอยู่หรือเป็นเด็กนะครับอย่ากลัวที่จะแจ้งผู้ปกครองเจ้าควรบอกผู้ปกครองเล่าให้หมดทุกอย่างนะครับเขาจะได้ให้ความช่วยเหลือเราได้ 3 ไปแจ้งความเลยนะครับเพื่อจะได้ทำการติดตามคนร้ายให้มันเร็วอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับทางหมอโดยตรงเลยฮะนั่นคือทางการแพทย์นะครับบอกว่าสำหรับคนที่โดนข่มขืนมากรุณาอย่าอาบน้ำอย่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่าทำอะไรเลยมาทั้งสภาพอย่างนั้นแหละมาให้ตรวจนะฮะคือเข้าใจคือบางคนเขาบอกว่าโดนข่มขืนแล้วอะเหมือนกับสภาพจิตใจก็รับไม่ได้อะรู้สึกสะอิดสะเอียนรู้สึกแบบน่ารังเกียจอะประมาณเนี้ยเขาพยายามจะแบบอาบน้ำล้างตัวเองให้สะอาดจะได้แบบเหมือนกับล้างมลทินออกไปซึ่งทางการแพทย์นะครับไม่แนะนำเลยให้ทำแบบนั้นเพราะว่าการที่ทำแบบนั้นอะมันจะเป็นการชำระล้างพวกหลักฐานต่างๆที่ติดตามเสื้อผ้าหรือว่าพวกเนื้อเยื่ออะไรต่างๆนะครับเช่นสมมุติว่าเราโดนคนร้ายแบบข่มขืนอย่างเงี้ยแน่นอนน้องไม่ได้มีอารมณ์ร่วมหรือว่าอภิรมย์ไปกับคนร้ายอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมดังนั้นการที่จะกระตุ้นให้มันมีน้ำหลั่งออกมาทางช่องคลอดมันก็จะยากขึ้นมันก็เลยไม่แปลกที่ว่าทำไมเขาบอกว่าเราถูกข่มขืนอ่ะมันจะมีร่องรอยการฉีกขาดของอวัยวะเพศนะครับเพราะว่ามันฝืดไงมันไม่ได้มีน้ำนะเรื่องคนร้ายจะพกเจลมาด้วยอันนี้ก็เรื่องของคนร้ายละแต่มันก็ยังมีอย่างอื่นอีกเช่นอะไรเราต้องมีการดิ้นต้องมีการสู้เล็บเราอาจจะไปจิกเนื้อเยื่อไปจิกเนื้ออะไรของเขามาซึ่งมันก็จะมีเนื้อเยื่อติดตามซอกเล็บถ้าแกไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้วมันก็ไม่เหลือแล้วฮะไหนจะพวกคราบขี้ไคล คราบน้ำลายคราบต่างๆที่ติดตามเสื้อผ้าเราสิ่งเหล่านี้สามารถเก็บหลักฐานได้แล้วก็ส่งให้นิติเวชได้นะครับเพื่อจะได้เป็นหลักฐานในการจับคนร้ายนั่นเองแต่ว่ายังไม่หมดครับอันนี้คือในแง่ของการปฏิบัติตัวหลังจากที่เราโดนข่มขืนมาแล้วนะครับแต่มันจะมีอย่างอื่นอีกเช่นเราไม่รู้ว่าเขามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า 2 มันเป็นช่วงที่ตกไข่ของเราหรือเปล่าเสี่ยงที่จะท้องไหมซึ่งต้องบอกว่าโอเคครับตอนนี้ปัจจุบันทางกฎหมายนะครับก็อนุญาตให้ผู้หญิงนะครับที่โดนกระทำชำเราหรือว่าโดนข่มขืนเนี่ยนะฮะสามารถทำแท้งได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะฮะแต่ก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะไม่ผิดกฎหมายนะเว้ยต่อให้โดนข่มขืนมาแม่งก็ไม่ให้ด้วยซึ่งในต่างประเทศอ่ะเขาก็มีการเดินขบวนรณรงค์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการโดนข่มขืนเพราะว่าในสมัยก่อนนะโดนข่มขืนมาแล้วตั้งท้องอย่างเงี้ยศาลไม่ยอมให้ทำครับเขาบอกว่าถ้าเกิดใครไปทำแท้งนี่คือผิดกฎหมายนะเว้ยคราวนี้แบบเฮ้ยไม่ใช่พ่อที่กูเลือกแล้วคือกูโดนข่มขืนมาเข้าใจใช่ไหมดังนั้นก็ถือว่าโชคดีที่ยุคสมัยเนี้ยกฎหมายมันเปลี่ยนไปละอันเนี้ยเรื่องของการทำแท้งอันต่อมาครับคือเรื่องของการป้องกันโรคโดนมาแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของพวกเรานะฮะนอกจากเรื่องท้องก็คือเรื่องของ HIV เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายนั้นเป็น HIV หรือเปล่าในคลิปที่แล้วนะครับคลิปไหนคลิปนี้ฮะ พูดถึง PrEP ไปแล้วนะครับก็มีคนถามพี่หมอว่าพี่หมอ PrEP กับ PEP ต่างกันตรงไหนครับ PrEP พูดไปแล้วมันคือ pre-expose หมายถึงเรากินเพื่อป้องกันก่อนที่จะไปมีความเสี่ยงแต่ PEP มันคือ post expose ครับผมนะหมายถึงการที่เราโดนอะไรไปเรียบร้อยแล้วแล้วเรารู้เรามีความเสี่ยงความเสี่ยงในที่นี้ที่ติด HIV ไม่ใช่แค่มีการตุ้มตั้มกันอย่างเดียวหรือการโดนข่มขืนนะครับพูดถึงเรื่องการถ่ายเลือดการโดนเข็มหรือการอะไรก็ตามที่เราสงสัยว่าเราอาจจะได้รับเชื้อ HIV เข้ามาการกิน PEP นะครับเป็นยาคนละตัวกับ PrEP อย่าเข้าใจผิดนะครับเป็นยาคนละตัวไม่ใช่ยาต้านกลุ่มต้านไวรัสก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งโดยยา PEP นะครับมันเป็นยากลุ่มไหนกลไกของยา PEP นะครับคือการ stop replicating ของตัวไวรัสนั่นเองนะครับอ้าวงงมันคืออะไรวะ stop replicating เอาง่ายๆคือป้องกันไม่ให้ไวรัสแบ่งตัวนั่นเองครับถ้าเกิดสมมติเชื้อเพิ่งเข้าไปมันมีปริมาณน้อยๆอยู่ร่างกายอาจจะยังพอสู้และจัดการกับเชื้อ HIV ได้นะครับดังนั้นเราให้ยาไปเพื่อไม่ให้เขาขยายตัวและแบ่งตัวเพราะไวรัสพวกนี้มันแบ่งตัวเร็วมากนะฮะการที่รับได้ยาพวกนี้มันก็ทำให้ไวรัสอยู่ปริมาณแค่นั้นเท่ากับตอนที่ได้รับมาแล้วเดี๋ยวร่างกายก็จัดการไปเองนะแต่ต้องกินภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับการกิน PEP นะครับจะต้องกินในระยะเวลา72ชั่วโมงนะครับหลังจากมีความเสี่ยงมาแล้วและต้องกินต่อเนื่องไปแบบนี้อีก28วันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะดังนั้นแยกนะ PrEP กับ PEP คนละแบบกันนะครับใครอยากรู้เรื่อง PrEP นะครับไปดูคลิปที่แล้วนี่คลิปนี้ฮะย้อนกลับไปดูได้เลยนะฮะทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับแล้วคลิปนั้นก็ได้รับข้อมูลหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมาจากกรมควบคุมโรคอีกทีนึงนะฮะนั่นหมายความว่าข้อมูลที่พี่หมอเอามาพูดเอามาให้เนี่ยผ่านการสกรีนแล้วนะครับโดยกรมควบคุมโรคแล้วนั่นเองนะถือว่าเป็น guideline ปัจจุบันแล้วนะส่วนยา PEP ที่คนถามมาในเม้นต์ก่อนนะครับก็ตอบในคลิปนี้แล้วกันนะฮะว่าไม่เหมือนกับยา PrEP นะจ๊ะกินทีหลังนะครับเป็น post exposure นั่นเองฮะดังนั้นนะครับในเรื่องของการข่มขืนก็น่าจะมีประเด็นประมาณนี้ก็สังคมเราเป็นแบบไม่รู้อ่ะคือจะบอกว่ากฎหมายเรื่องของการข่มขืนมันก็พูดยากนะบางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะโทษเนี่ยควรจะมีการประหารไหมหรือว่าอะไรยังไงเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นโทษประหารแล้วเกรงว่าเหยื่อ จะอันตรายกว่าเดิมเพราะเขาบอกว่าเอ้ยไหนๆข่มขืนไปแล้วก็ต้องตายงั้นฆ่าเหยื่อไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มโอกาสการฆ่าข่มขืนมากกว่าเดิมมันก็น่าคิดนะฮะแต่ว่าก็ดูประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็เป็นประเทศที่ทำทุกอย่างที่ขัดกับที่ประเทศเราบอกก็คือเรื่องของศีลธรรมอันดีนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าศีลธรรมอันดีนั้นคืออะไรนะก็อยากจะให้พวกผู้ใหญ่เนี่ยช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยว่าศีลธรรมอันดีมันคืออะไรนะครับทำไมประเทศเราต้องมีศีลธรรมอันดีแบบนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีศีลธรรมอันดีกูพูดบ่อยเหลือเกินมันจะทำให้อยู่ในขื่อในแปเป็นคนดีของสังคมไม่อ่ะกูเห็นมันก็คดีฆ่าข่มขืนกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วที่เขามี AV นะครับแพร่หลายถูกกฎหมายนะครับ AV คืออะไร Animal Video วิดีโอสำหรับสัตว์ไม่ใช่ มันคือ adult นะ adult video วิดีโอสำหรับผู้ใหญ่นะฮะประมาณนั้นหนังโป๊อะว่าง่ายๆ อัตราการข่มขืนเขาก็น้อยลงนะฮะก็ไม่ไปศึกษาเขาบ้างไงจะได้เอามาแก้แบบฝั่งเราบ้าง ซึ่งกฎหมายบ้านเราเนี่ยในเรื่องของพวก sex toy หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ยังคงผิดกฎหมายอยู่นะฮะเมื่อไหร่จะถูกกฎหมายสักทีก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันดังนั้นในข่าวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่าจะตกใจอะไรก่อนระหว่างแม่เด็กนะฮะหรือว่าตัวเด็กเองนะฮะหรือว่าตัวผอ.เองก็ไปคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันนะฮะส่วนเรื่องการปฏิบัติตัวย้ำอีกทีนึง 1 ห้ามชำระล้างร่างกายรีบไปแจ้งความไปตรวจทั้งอย่างนั้นเลยนะครับจะได้มีหลักฐานนะแล้วก็ 2 ไปกิน PrEP ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยประเมินเรื่องความเสี่ยงในการตั้งท้องด้วยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครสงสัยอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวพี่หมอจะรวบรวมมาแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนนั่นเองนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงฝากแชร์หน่อยเพราะพี่หมอมองว่ามันเป็นประเด็นสำคัญนะครับอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกระบอกเสียงคือพี่หมอก็มีกระบอกเสียงแค่เนี้ยอันนี้แค่นี้แหละทุกคนที่มาดูก็ได้รับฟังสารนี้แต่พี่หมอว่าเรื่องนี้มันสำคัญและหลายคนก็ยังขาดความรู้เรื่องนี้อยู่นะครับฝากเอาคลิปนี้แชร์กระจายให้รู้กันทั่วๆนะฮะแล้วก็เนี่ยเผื่อเสียงพวกเราที่รวมๆกันอ่ะมันอาจจะได้ส่งถึงผู้ใหญ่เขาบ้างนะครับถึงแม้จะส่งมาหลายปีมันเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงสักทีไม่รู้ว่าทำไมนะโอเคงั้นพี่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าละกันครับไปสวัสดีครับ ชูปิดกล้อง